เจ๊ตังเจ้าไปไสมาข้อยถูกสี่งวดอะเด้ ถูกสี่งวดอะเด้ข้อยว่า
ป๊าดบ่เจ้
โทรหาก็บ่ติด
โทรหา
บ่ติด
โอ้ยขอโทษหลายๆเจ้มันหลายสายเนาะรับบ่ทันเนาะ
อาๆ ๆ
ถึงจักงวดแล้วก็
ถูกสี่งวดแล้วนี่งวด้ที่ห้าฝันแล้ว
โอ งวดที่ห้า
จ้ะ งวดที่ห้า
โตใดบัดนี้โตใด
งวดนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับเจ๊
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
แดงนะครับ
ก็นะครับเจ๊แดงนะ
ะ
จ้ะ
เจ๊แดงเนาะ
จ้ะ
เจ๊แดงค่ะ
นะครับ
ยายแดง
ทราบ
เจ๊แดง ตั่ว
ยายแดง
ยายแดงเจ๊แดงแล้วแต่สิเอิ้น
ป้าแดง
ฮะ
เอา
เอิ้นป้า
เจ๊เจ๊ตังอัน
อืม
เขามาเมื่อกี้ถามหาเจ๊แดง
เออเพิ่นมาจั่งใดนะ
กำลังสิไปถูบ้าน
เห็นแต่คุณพ่อเพิ่นเพิ่นบอกว่ากำลังถูเฮือนอยู่
ผัว จ้ะ
อืม
บัดนี้เจ๊แดงโทรมาว่า
อืม
ถูกสี่งวดแล้วบ่มาจักเทื่อว่าซั่น
อ่าที่งวดแล้วบ่มาหา
อ่ะก็ไปอันพู้นแล้วเราไปชมรมจิตอาสาเมื่อกี้เรา
ไปไปหลายหม่องเนาะ
อืม
ไปทำบุญทางชายแดนเนาะ
ครับ
เพื่อสิยูเทิร์นกลับมานะคะ
ถือสี่งวดติดแล้วบ่ครับ
ถูกสี่งวดอีหลีเลยบ่ครับ
อา สี่งวด อั่น สี่หก สองหก ห้าศูนย์
หืม
แล้วก็งวดว่างหั้น
อืม
อั่น เทิงล่างเทิงบน หกห้า
อื
หกห้าหก
ม
ฝันว่ารถหลานตกน้ำ
สาม
ไอ้ทะเบียนรถมันพัดหกสามเลขท้ายนะ
ค่ะ
ก็ไปซื้อเอกชนนั่นล่ะ ก็เลยได้ร้อย
ค่ะ
อืมครับ
หนึ่งอยู่
ไปซื้อเอกชน
หากบ่ได้นำจักห้าร้อย บ่กล้าคือเขา
อาจจะนับจาก500บ่กล้าโอ้ย
นำจากหาร้อยบ่กล้า
เสียดายเนาะ
นำร้อยเดียว
ว่าสินำเท่าใดก็เจ๊
อืม
ว่าสินำเป็นห้าร้อยบ่กล้า
ตัวใด
อืม
หกสาม
ได้เลขมาหกสาม
จ้ะ หกสาม
ว่าสินำบ่กล้า
บ่กล้าก็ได้ได้
ได้เท่าใดบัดนี้
ได้ร้อยหนึ่งเอกชน
อืม นี่ก็ชน
อืมเอกชน
ร้อยหนึ่ง
แล้วคันลอตเตอรี่ก็ยื้อจั่งซี้
ไม่เว้าดี
อา
ก็บ่เอา
เนาะ
เออ
ยื้อแล้วก็บ่เอานะ
อา
ดีใจน้ำเลยเจ๊แดง
ค่ะ
อืม โอ้ เสียดายเนาะ
ไปร้อยหนึ่ง
กำลังได้ที่มั้ง
ครับ
เอางวดนี้
เจิบ
งวดนี้ล่ะสิได้นำเรา
ๆ ตาหวานฉ่ำ
ตาหวานส่ำมัน
ว่าจะเสียง อย่า อย่า อย่าซ้อมกันเถาะ
ตาหวานส่ำ
สิเอาเลยบ่บัดนี้
สี่งวดแม่นบ่ครับ
จ้า สี่งวด
สี่งวดมานี่เป็นความฝันอย่างเดียวเลยบ่
เป็นเลขแบบใดครับ
ฝัน ฝัน
อืม
ฝันแล้วก็ อั่น ทะเบียนรถมันพัดเข้าเนาะ
ค่ะ
ฝัน ทะเบียนรถหลานเขาก็ว่าสิซื้อนำอยู่งวดว่างหั้นเขาก็บ่มีเงินเขาเลยบ่ซื้อ
อืม
คันซื้อก็ย้านบ่มีเงิน อั่น ซื้อให้ลูกไปโรงเรียนนะ คันแม่นเขาจับลอตเตอรี่เขาก็ได้นะ
เนาะ
เนี่ยบ้านตรงข้าม
อืม
ที่ถูกมาทุกงวดทุกงวด สี่งวดซ้อนนี่ก็คือความฝันอย่างเดียว
ความฝันแล้วก็ อั่น มื้อห้าศูนย์จุด เจ้าที่อยู่นี่เรือน
อืม
บ่
ได้ห้าศูนย์
เจ้าก็บ่กิ้งก้างกิ้งก้างเนาะเจ๊แต่ว่ารู้
เก้าห้าศูนย์ ข้อยก็ว่าเจ้าที่ข้อยแม่นอยู่เดะ โดนโดนจุดมันเข้า
บ่
ข้อยพัดเอา ห้าศูนย์มันอยากอันนั้นแหม มันอยากอั้นเนาะ
อืม
โอ
เอ้อ ก็น่า ก็ซื้อเขาบ่ค่อยให้เต็ม
ให้ครึ่ง
อืม
อือ แต่ว่าข้อยได้เต็มอยู่เจ้าว่างหั้น
ครับ
บ่
ว่างหั้นบ่อั้น
โอ
แต่เจ้าทางพู้นเขาอั้น
้ เจ๊ตังบ่มา อักเอาผู้เดียวก็เป็นบาดนี้โอ๊ยเนาะ
อา บ่มาบ่มาเอาก็อักเอาแหล้วเนาะ
ให้ว่าเจ๊แดง
งวดนี้ฝันว่าไปอันนั้น ไปกรุงเทพบ้านนายเก่า
ฝันว่าจั่งใด ค่ะ
เขาผั้นมีการฆ่ากันในบ้านแหมเห็นเลือดเห็นหยังจั่งซี้นะ
อืม อืม
บัดนี้ว่าสิเอาบ้านเลขที่เขา
อืม
ศูนย์เก้าสอง
งวดนี้
กับห้าเก้า
บ้านเลขที่เขา
อั่น ผู้ชายผู้ อั่น เฒ่าแก่หั้นอายุห้าสิบเก้าแหม
อืม
ก็เลยสิเอา อั่น ศูนย์เก้าสอง
บ้านเก่าของเถ้าแก่บ่
เอ่อ เคยทำงานอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ฝันว่าไป ไปแล้วบัดนี้ อยู่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นฆ่ากันเห็นเลือดเห็นหยังแหม
ค่ะ
อือ
อืม
ผู้ชายผู้นั้นมีแต่เลือด อายุเลาก็ห้าสิบเก้า ว่าสิซื้ออันนี้ล่ะ ซื้อแล้วบ่แม่นว่าบ่ซื้อลอตเตอรี่
หมาย
ห้าเก้าเก้าห้า ข้อยเอามื้อวานข้อยไปตลาด ข้อยย้านถึงเวลาออกมันบ่
หมายความว่าอั่น
อืม
มีนะ
ฝันแล้วจั่งซื้อแม่นบ่
เออ ฝันแล้วข้อยก็ไปซื้อมื้อวาน
อืม ฝันแล้วก็ซื้อไว้แล้วเด้อพี่น้อง
ซื้อแล้วมื้อวานนี้
ตัวนี้ล่ะ
ห้าเก้าเก้าห้าอย่างละใบ
อืม
ข้อยย้านแบบถึงเวลาใกล้มันสิบ่มีนะก็เลยจับไว้ มักอยู่ห้าเก้าเก้าห้า
ย้านมันดัง ย้านคนเอา
อ้าวเพราะว่ามันเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น คันฝันมันสิออกแหม
เคยฝันเกี่ยวบ่คะ
เคยฝันอยู่มันออกเก้าสองอิหยังจั่งซี้ บ้านเลขที่ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
อือ ก็สิซื้อตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าที่เอาห้าเก้านี่เป็นอายุเพิ่นบ่
สามตัว เออ อายุผู้ชายผู้ อั่น ที่ว่าโดนฆ่าหั้นแหม
อื
เออ นั่นล่ะ
ม
เพิ่น ในความฝันน่ะเพิ่นตายบ่ครับ เพิ่นตุยบ่เพิ่นตุยบ่
มีเลือดมีหยังหมด
อืมเพิ่นตุย
บ่ตายแต่ว่าเป็นเลือดแบบคนก็
อืม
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 โมโหจั่งซี้แหม
อืม สิบ่มีศูนย์บ่
ไปฆ่าเขาเฮ็ดหยัง ก็ศูนย์เก้าสองนี่เดะก็ศูนย์ตั่ว
นี่เด้ เราก็บอก 092 บ้านเลขที่พร้อม
เออ บ้านเลขที่เขา ศูนย์เก้าสอง
อืมก็มีศูนย์
คนตุยอยู่นี่ก็ต้องศูนย์เนาะ
อืม
อืม ไปฆ่าเพิ่นเฮ็ดหยัง ข้อยว่าเลือด
ค่ะ
อืม
แตก ข้อยก็ว่า
อืม
นั่น
มันสิเข้าอยู่คันได้เลือดเนาะ ฝัน
อืม
นั่น
เห็นเลือดเห็นหยัง
ครับ
นั่นเพิ่นบอกแล้ว
อ้าว
นั่น
เขาว่าซั่นว่า <laughs> ถือกันว่า
อะ
เก้าสอง
อ่ะ 092เอาลงพิมพ์
กับ
พิมพ์
พิมพ์เลย
ห้าเก้า
กับ59นี่เป็น
จ้า แล้วแต่สิกลับ
เป็นอายุเพิ่นบ่
ไปกลับมาเอา
บ่ต้องหลายตัวเนาะ
ค่ะ
อืมเอาส่ำนี้ละ
ส่ำนี้ล่ะอย่าไปเอาหลายตัว คันมันสิเข้าก็
คันมันสิถูกมันก็ถูก
นำที่ถูกเนาะ ซื้อเต็มหน้ากระดาษบ่ถูกก็มีเนาะ
คือจั่งซื้อว่างหั้นว่าหกสามมันก็ยังเข้าเป๊ะ
แม่น
หกสาม
ค่ะ
ว่างหั้น 63 กับ 65 เข้าเป๊ะแล้วบ่ครับ
เออ ข้างบน
อืม
อายุผัวผู้ไปช่วยว่ารถจมน้ำ ผู้ช่วยผัวผั้นไปช่วย เพิ่นผั้นอายุหกสิบห้าผัวข้อย
อืม
อืม
อ้าว
ค่ะ
ก็เลยออกเทิงล่างเทิงบน
ได้ทั้งล่างทั้งบนบ่ว่างหั้นน่ะ
ออกว่างหั้น
อืม
อืม
อายุเพิ่นหกสิบห้า
อ้าว
คนฝันแม่นตัวนี้เนาะ
เอาคนฝันแม่นเจ๊แดง
ให้ทั้งล่างและบนนะคะ
แต่ว่าโดนโดนมันจั่งสิเข้า
ครับ
สี่งวดติด งวดนี้
งวดนี้งวดที่ห้า
แต่งวดที่ห้าแล้วมันจะมาบ่
งวดที่ห้า
อืม
ศูนย์เก้าสอง แล้วก็ห้าเก้าเจ๊
จ้ะ ห้าเก้า
สี่งวดผ่านมาไม่ต้องเสียใจ
อา
งวดที่ห้า
สามตัวเม็ดเดียว
นำเอาคักละว่า
สองตัว หางเดียว
อืมเสียดายอยู่พี่น้องเอ้ยสี่งวดแล้วเจ๊แดงเว้าให้เจ๊ตังอยู่ว่าเอาเจ้าบ่มาเนาะข่อยถูกเลขสี่งวดว่าซั่น
เคนเคน
ที่งวด
บอกอยู่ว่าโทรหาแหน่คันบ่ได้มามาบ่ทันนั่นอย่างน้อยก็บอกตัวเลขพอได้ FC เพิ่นได้ติดได้ตาม เจ๊เอาเบอร์บ่ลงเบอร์อยู่บ่เบอร์เจ้าเพื่อ
เบอร์ไผ
FC อยากตามไหม
เอาเอาอยู่บ่
อืมแต่ซีเพิ่นโทรมาหาเพิ่นมีโชคมีลาภนำเพิ่น
ศูนย์ บ่ถูกเขาก็สิโทรมาด่า
เพิ่นบ่ด่าดอกกับ
ศูนย์เก้าห้า
เป็นแนวทางเนาะ
ศูนย์เก้าห้า
เป็นแนวทางครับ
ไอ้เก้าสามเก้า สี่สามศูนย์สาม
ศูนย์เก้าห้าสี่
สี่สามศูนย์สาม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าแล้วก็อีหยังก็
ศูนย์เก้าห้า แล้วก็เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
เก้าสาม
สี่สามศูนย์สาม
สี่สามศูนย์สาม
จ้ะ
อ่ะเบอร์โทรเจ๊แดงนะครับ
อันนี้คือที่เฮาลงเบอร์โทรให้พี่น้องก็คือก็บ่แม่นว่าสิโทรมาย่ำคักย่ำแหน่เด้
อา
ขอบอยากได้เลข ถ้าผู้ใดที่ได้เบอร์โทรแล้วก็คือโทรมาถามเพิ่นแล้วก็ได้ตัวเลขแล้วก็เนาะบางเทื่อมันก็โทรมาไวก็ย้านว่าเฮ็ดงานสิแหม
จ้ะ
อืม
ค่ะเนาะแต่ว่า
โทรมาได้บ่เป็นหยังจ้ะ
โซ่เลย
นะอ่ะโชว์
ก็เน้นเน้น ก็คือว่าให้ให้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อค่ะ FC
จ้ะๆ
โอเค เอาลงนิดนึงครับเอาไว้ใต้ค้างโอเค
เอาตต่ำลงจักหน่อยครับครับบังหน้าครับเออนี่แหละครับพอดี
ให้เบอร์โทรแล้วก็ตัวเลขนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
ศูนย์เก้าสองกับห้าเก้า
เป็นเลขความฝันนะครับ
อืมค่ะ
ฝันแม่นสี่งวดติดแล้ว
อืม
งวดนี้งวดที่หาเด้อพี่น้องนี่ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะศูนย์เก้าสองเนาะเพิ่นตีจากความฝันแล้วก็ตรงกับบ้านเลขที่ที่เพิ่นฝันเกี่ยวแล้วก็
จ้ะ
ค่ะ
ห้าเก้านี่เป็นอายุของผู้
อายุผู้โดนเขาฆ่า
ผู้โดนตุ้ยนี่ล่ะ
อืมผู้ผู้ฝันเห็นครับอ่ะมีแค่นี้นะครับ
จ้ะ
ตัวเลขไม่ได้หลายศูนย์เก้าสองก็ไปตัดเอาน้ำเด้อพี่น้องศูนย์เก้าศูนย์สองเก้าสองจังสี่เนาะ
จ้ะ อา
ครับไปกลับบนล่างนะครับ เป็นเลขความฝัน
จะแดงหันไปฟังอีกสักหน่อยนะครับอ่ะนี่แหละครับ ชัดเจนนะครับ 092 กับ 59 นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 1 กันยายน 2568 นะครับจบโศกมันมาในงวดที่หากับเจแดงด้วยครับเด้อแม่นอยู่ว่าเจแดงงวดที่หาป่ะครับเนี่ย
งวดที่ห้า
ครับ
เข้ามาแล้วสี่งวดติดเนาะงวดนี้
092 กับ 59 นะครับ
อือ
จะเป็นงวดที่ห้าศูนย์เก้าสองหรือว่าสองเก้าศูนย์หรือว่าอาจจะตัดเล่นนะคะศูนย์เก้าศูนย์สองแล้วก็เก้าสองเก้ากับหกอาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้
อือ
ก็แล้วแต่ FC จะพิจารณา แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนสองตัวเนี่ยจะเป็นอายุเนาะเจ๊
อือ
ก็จะเป็นห้าเก้าไม่แน่อาจจะเป็นห้าหกก็ได้
อ้าว
อันนี้เจ๊ตังเว้าเพื่อไว้ซื่อๆดิ แต่ว่าเจก็คือเอาตามตัวเลขของเจนะคะ มันก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้
อืมอืม
อ่ะจะได้ขอบคุณเจ๊แดงมาก
โอเค ก็ขอบคุณเจแดงครับ
ๆค่ะ
ขอบคุณครับเจแดง
ครับขอบคุณ
อ่ะขอบคุณครับผม
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณเจ๊
ค่ะ
สวัสดีครับ
แดงครับขอบคุณครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น。